ผิด นี่คือวิธีหาปัญญาและความรู้จริง อย่าไปฟังคนอื่นว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ กินเพื่ออะไร คุณพี่ กินเพื่ออะไร กินเพื่ออยู่ อ่ะ แล้วอยู่ไปเพื่ออะไร จบไหมคะ ดังนั้นปัญหากับปัญญา มันจึงเป็นตัวลักษณะบ่งบอกสถานะของมันในตัว บ่งบอกสถานะของมันในตัวว่า ปัญญา คืออะไร ปัญหาคืออะไร แต่ถ้าพูดถึงลักษณะและสถานะ
Bluetooth connected.
ถ้าพูดถึงลักษณะและสถานะ ปัญญา คือ จุดจุดจุด ปัญหาคือ จุดจุดจุด ปัญญาที่เกิดจากการมอง มองแล้วรู้ทาง ปัญญาที่เกิดจากความคิด คิดแล้วรู้ทาง ปัญญาที่เกิดจากการพูด พูดแล้วเกิดประโยชน์ รู้ทางได้ทาง สร้างมูลค่าเป็นปัญญา และปัญญานั้นให้คุณในด้านดี ที่ทำให้เรารู้ทางตา รู้ทางความคิด รู้ทางคำพูด รู้ทางการกระทำ กำหนดรู้เห็นด้วยปัญญา